ได้ยินว่ามีเพลงอยู่เพลงที่ก็ฮิตติดอันดับอยู่นะผมก็เคยฟังนะ คนเราจะรักกันเนี่ยอยู่ที่เฉยก็จะรักใช่ไหม ชื่อเพลงอะไรเนี่ย เพลงอะไรนะ
จะรัก
ฮะ
ยืนยืนเฉยๆเขาก็รักค่ะ
เอออยู่เฉยเขาก็รัก นะถ้าเขาจะรักเขาอยู่เฉยเขาก็รักแหละ นะถ้าเราเริ่มเกลียดกันตั้งแต่แรกมันก็เริ่มรักไม่ได้ใช่ไหม ไม่ต้องถึงกับว่าอะไรนะ อะไรนะ เออไม่ต้องไปเลิกคุยทั้งอำเภอนะ แล้วรักเธอคนเดียวเนี่ยไม่ต้องอะเนาะเพลงนี้ นายกก็ฟังพูดนี้ให้มันสดชื่นรื่นเริงไปเรื่อยๆนะเพราะเรื่องมันเยอะแยะหนักหนาสาหัสก็แก้ไปด้วยมีศรัทธาทุกอย่างมาทำสำเร็จอ่ะด้วยความเป็นของสื่อที่น่ารักทุกสื่อนะจ๊ะ
ถ้าเขาจะ
นะ
รักยืนเฉยๆเขาก็รักถ้าเขาจะ รักไม่ต้องทักเขาก็ทัก เจ็บพอแล้วก็พักดีกว่า อย่าไปเสียน้ำตา อีกเลยถ้าเขาจะ รักยืนเฉยๆเขาก็รักถ้าเขาจะ รักไม่ต้องทักเขาก็ทัก เหนื่อยพอแล้วก็พักดีกว่า อย่าไปวิ่งตามคนที่เขา ไม่เคยรัก เรา